สวัสดีคณะกรรมการทุกท่าน กระผมนายสิริวัฒน์ โทนทอง อาจารย์วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์วันนี้จะมานำเสนองานวิจัย การประเมินความต้องการจำเป็นแบบสมบูรณ์เพื่อเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนรายวิชาชีวิตกับสังคมไทย ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่2/5ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ สภาพสังคมปัจจุบันในศตวรรษที่ 21 เป็นการดำรงชีวิตที่คาดเดาไม่ได้ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีจนทำให้เกิดโลกาภิวัตน์ ความเป็นสังคมเมือง สังคมผู้สูงอายุ และการอยู่ร่วมกับโลกส่วนตัวของตนเองมากยิ่งขึ้น การพัฒนาสังคมของคนในสังคมให้เท่าทันต่อโลกที่เปลี่ยนแปลงไป จึงมีความจำเป็นอย่างมาก สภาพแวดล้อมมีอิทธิพลต่อชีวิต ต่อพัฒนาการของผู้เรียน และส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของมนุษย์ โดยเฉพาะสภาพแวดล้อมของสถานศึกษา ถือได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่มีอิทธิพลต่อการเรียนรู้ ตลอดจนพัฒนาทางด้านสติปัญญา ร่างกาย สังคม อารมณ์ และจิตใจของนักศึกษา สาระการเรียนรู้สังคม มีระบบการวัดและประเมินผลสัมฤทธิ์จากผู้เรียนที่ได้จากการอ่าน การคิดวิเคราะห์ การเขียน และสมรรถนะ เช่นเดียวกับสาระอื่นๆ เช่นกัน จากที่กล่าวมาเบื้องต้น ผู้วิจัยมีความประสงค์จะประเมินความต้องการจำเป็นในการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อแนวทางการจัดการเรียนการสอน รายวิชาชีวิตกับสังคมไทย ของนักศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่2/5 วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ วัตถุประสงค์ของการวิจัย เพื่อระบุและจัดระดับความต้องการจำเป็นในการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อแนวทางการจัดการเรียนการสอนรายวิชาชีวิตกับสังคมไทย ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีที่2/5 วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ 2. เพื่อวิเคราะห์สาเหตุของความต้องการจำเป็นในการพัฒนาแนวทางการจัดการเรียนการสอน รายวิชาชีวิตกับสังคมไทย ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่2/5 วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ 3. เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขการปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อแนวทางการจัดการเรียนการสอน รายวิชาชีวิตกับสังคมไทย ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่2/5 วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ครับ ต่อมาเรามาดูเรื่องของกรอบแนวคิดการวิจัยนะครับ ซึ่งกรอบแนวคิดการวิจัยครั้งนี้พัฒนาขึ้นจากการบูรณาการกรอบแนวคิดการประเมินความต้องการจำเป็นแบบสมบูรณ์ของคุณสุวิมลว่องวานิช 2562 ประกอบด้วย 3 ส่วนคือ 1. การระบุความต้องการจำเป็น needs identification 2. การวิเคราะห์ความต้องการจำเป็น need analysis 3. การกำหนดแนวทางการแก้ไขหรือ need solution ซึ่งกรอบแนวคิดการประการจำเป็นนะครับ ตัวแปรต้นของเราก็คือด้านหลักสูตร ด้านอาจารย์ผู้สอน ด้านสิ่งอำนวยความสะดวก ด้านกายภาพและคุณภาพชีวิตของนักศึกษาครับ ส่วนตัวแปรตามของเราก็คือแนวทางการจัดการเรียนการสอนรายวิชาชีวิตกับสังคมไทย ระดับปริญญาบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่2/5 วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ครับ โดยวิธีการวิจัยของเราจะแบ่งออกเป็น 3 ระยะด้วยกันครับ งานวิจัยชิ้นนี้ใช้วิธีการแบบผสมผสานหรือ Mixed Method Research นะครับ ระยะที่ 1 ครับ การระบุการจัดระดับความต้องการจำเป็น เราใช้เครื่องมือโดยการใช้แบบสอบถาม การวิเคราะห์ข้อมูลจากการใช้ร้อยละค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน PAI Modify และการวิเคราะห์แบบ Matrix ครับ ระยะที่ 2 ครับ การวิเคราะห์สาเหตุที่ทำให้เกิดความต้องการจำเป็นของเราก็คือการใช้วิธีการ focus group หรือสนทนากลุ่มครับ โดยใช้เทคนิคสมมตินัยและแผนภูมิก้ามปลาครับ และระยะที่ 3 ระยะสุดท้ายในการหาแนวทางในการแก้ปัญหาของเรานะครับ เราใช้แนวทางการสนทนากลุ่มหรือ focus group โดยใช้เทคนิคสมมตินัยครับ จากการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ สามารถอธิบายได้เป็น 4 ขั้นตอนใหญ่ๆของเราด้วยกันครับ ขออธิบายขั้นตอนแรกครับ ข้อมูลของผู้แบบสอบถาม ปรากฏว่ามีทั้งหมด 35 คน แบ่งออกเป็นผู้ชาย 20 แล้วก็ผู้หญิง 15 คิดเป็นร้อยละ 57.1 และ 42.9 ตามลำดับครับ หลังจากนั้นครับ ผลการวิเคราะห์ความต้องการจำเป็นโดยใช้วิธีการ PAI Modify ด้านหลักสูตรอันแรกกันเลยดีกว่าครับ อันแรกนะครับ ปรากฏว่าหลักสูตรมีความสอดคล้องกับปัจจุบันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากที่สุดครับ เนื่องจากความสภาพพึงพอใจกับสภาพความเป็นจริงนะครับ มีอัตรา PAI Modify สูงที่สุดครับ แล้วเราก็มาใช้ในการวาดกราฟแมทริกต่อเพื่อเป็นการยืนยันของผลข้อที่ 1 ครับ ปรากฏว่าข้อที่ 1 เป็นสภาพที่ผลงานยังไม่ดีและต้องปรับปรุงเป็นอย่างมากครับ พอมาด้านที่ 2 ครับ ด้านอาจารย์ผู้สอนปรากฏว่าสิ่งที่เป็น PNI Modify สูงสุดได้ตอนนี้ก็คือการรับฟังและแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นของนักศึกษาครับแล้วเราก็มาพอดกราฟแมทริกต่อไปเลยครับ เพราะว่าเราพอดกราฟแมทริกต่อไปสังเกตได้ว่าเป็นสิ่งที่ ผลงานยังไม่ดีแต่ยังไม่เป็นน่าเป็นห่วงครับ มาถึงด้านที่ 3 ครับ เป็นด้านสิ่งอำนวยความสะดวกครับ ด้านสิ่งอำนวยความสะดวกของเราปรากฏว่า PI Modify สูงสุดคือด้านสัญญาณ Wi-Fi ยังไม่ครอบคลุมพื้นที่ในมหาวิทยาลัยครับ และเราก็พอดกราฟแมทริกเพื่อการยืนยันข้อมูลอีกครั้ง ปรากฏว่าเป็นผลงานที่ยังไม่ดีแต่ก็ยังไม่เป็นน่าเป็นห่วงครับ หลังจากนั้นมาดูด้านสุดท้ายครับ ด้านที่ 4 ครับ คือด้านกายภาพและส่งเสริมคุณภาพชีวิตการศึกษาครับ คือ PI Modify สูงสุดนี้คือ 0.025 สภาพแวดล้อมภายในห้องเรียนและห้องปฏิบัติการโดยรวมยังมีความแสงสะอาดสว่างสะอาด แล้วก็การถ่ายของแสงยังไม่เพียงพอครับ เมื่อเราวาดกราฟเสร็จแล้วจะปรากฏว่าเป็นสิ่งที่ต้องเร่งพัฒนาครับ ก็คืองานยังไม่ดีแล้วมีการต้องปรับปรุงอย่างเร่งด่วนครับ เมื่อเราได้ need ทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้ง 4 ด้านเราก็มาวิเคราะห์ต่อครับ โดยการทำสมมตินัยเพื่อเป็นการยืนยันข้อมูลครับ โดยการถามนิสิตนักศึกษาโดยการใช้โปรแกรม 2 โปรแกรมคือ Answer Garden กับโปรแกรม Padlet ครับ ปรากฏว่านักศึกษานะครับเห็นพ้องต้องกันเลยว่าหลักสูตรต้องมีความทันสมัย แล้วก็เป็นสิ่งที่ป้องกันได้ในการที่จะพัฒนาหลักสูตรและเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนครับ มาดูใน Padlet ครับ Padlet คือแนวทางนะครับบอกว่าด้านหลักสูตรมีปัญหานะครับในเรื่องของเนื้อหามีความไม่เหมาะสม หลักสูตรเป็นความสอดคล้องปัจจุบัน แล้วก็การกิจกรรมยังไม่ครอบคลุมการเรื่องของการใช้วิชาชีพกับวิชาพื้นฐานเป็นหลักครับ จากการอภิปรายทั้งต้นนะครับ ปรากฏว่า need หรือการพัฒนาความต้องการจำเป็นแบบแรกนะครับ คือด้านหลักสูตรมีความต้องการจำเป็นในการพัฒนาสูงสุดครับ อย่างที่2ครับในเรื่องของสาเหตุที่มาเนื่องจากหลักสูตรนะครับ เนื่องจากมีการทำงานซับซ้อนการสนับสนุนไม่ตรงกับผู้เรียนเนื้อหายังไม่ตรงสมัย และยังเป็นสาเหตุหนึ่งในการพัฒนาหลักสูตรก็คือยังคงเป็นแบบอนุรักษ์นิยมครับ และแนวทางข้อที่3ครับก็คือแนวทางการพัฒนาครับนักศึกษาเห็นพ้องต้องกันว่าควรที่จะให้การเชื่อมโยงระหว่างผู้เรียน แล้วก็ฟังรับความคิดเห็นของผู้เรียน แล้วก็พัฒนาหลักสูตรให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนการนำเสนอข้อเสนอแนะนะครับ แบ่งออกเป็นความต้องการจำเป็นได้ 2 แบบนะครับ คือนำผลวิจัยไปใช้แล้วก็งานวิจัยครั้งต่อไปครับ อยากให้ความต้องการจำเป็นด้านหลักสูตรนะครับ อยากให้อาจารย์หรือผู้ที่เกี่ยวข้องควรให้ความสำคัญในการพัฒนาหลักสูตรต่อไปครับ รวมถึงข้อเสนอในงานวิจัยครั้งต่อไปก็คือ ควรมีการเปรียบเทียบผลการประเมินความต้องการจำเป็นในระดับชั้นอื่นๆ ห้องอื่นๆด้วย แล้วก็ควรศึกษาเรื่องแนวทางปฏิบัติที่ดีหรือ best practice ในการจัดสภาพแวดล้อมและเอื้อต่อการเรียนรู้สำหรับนักศึกษาต่อไปครับ